รอบรั้วปีศาจแดงกับประเด็นข่าวน่าสนใจในรอบวันที่ผ่านมาไฮไลท์ยังคงฉีกไม่ออกจากเรื่องราวของเจดอนซานโชซึ่งยังคงไม่จบง่ายแม้ตัวของเจดอนซานโชจะทำการลบโพสต์ทวิตเจ้าปัญหาที่วิจารณ์เอริกเทนฮากออกไปแล้วก็ตามโดยฟาบีซิโรมาโนเผยว่าแม้โพสต์ดังกล่าวจะโดนลบไปแล้วแต่จากแหล่งข่าววงในของตัวเขายังคงให้ความเห็นไปในทิศทางว่าอนาคตของเจดอนซานโชในทีมปีศาจแดงของเอริกเทนฮากยังคงไม่ชัวร์ว่าจะออกหน้าไหนส่วนทางเดลิติกที่ออกมาเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ระบุว่าความไม่พอใจของเอริกเทนฮากที่มีต่อเจดอนซานโชหลักๆคือนิสัยความไม่ตรงต่อเวลาที่ตัวนักเตะแสดงออกมาบ่อยครั้งซึ่งความไม่ตรงต่อเวลามันสามารถขยายความได้นะครับว่านี่คือคุณลักษณะของคนเกียจค้านไม่มีความรับผิดชอบและเฉื่อยชาโดยตามที่ลอรี่วิทเวลระบุไว้คือไม่ใช่แค่เอริกเทนฮากที่รู้สึกละอาใจหากแต่เป็นผู้เล่นในทีมหลายคนก็รู้สึกแบบเดียวกันประเด็นต่อมาคือหลังเกิดเรื่องโพสต์เจ้าปัญหาเดลิติกยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอโอกาสย้ายทีมของเจดอนซานโชให้กับทีมในซาอุดิอาระเบียที่สนใจแต่ทุกอย่างไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะซานโชและเอเย่นส่วนตัวของเขาไม่แสดงความชัดเจนอะไรออกมาเลยว่าเจ้ายังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นหากจะเรียกแบบภาษาบ้านๆก็คือสร้างปัญหาทิ้งไว้แล้วก็ลอยหน้าลอยตาไม่อีนังค้างขอบใดว่าอะไรจะตามมาและแทนที่จะเดินทางไปตะวันออกเพื่อหาทางออกในเรื่องอนาคตหลังจากสร้างปัญหาด้วยโพสต์ดังกล่าวเอาไว้เจ้าตัวกลับเลือกจะนั่งเครื่องบินไปนิวยอร์กเพื่อร่วมงานวันเกิดของดารานักบาสเกตบอลคนหนึ่งซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกระบุไทม์ไลน์ว่าเกิดขึ้นในช่วง 24 ชั่วโมงก่อนตลาดในซาอุดีอาระเบียจะปิดลงขณะที่ก่อนหน้านี้เอริกเทนฮากถูกระบุว่าปฏิบัติกับเจดอนซานโชด้วยความหวังดีมาตลอดโดยเฉพาะเรื่องของการช่วยจัดตารางเวลาชีวิตให้กับเขาใหม่และเลือกจะให้เจดอนซานโชมาเร็วกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างน้อย1ชั่วโมงซึ่งตอนแรกก็ได้รับการตอบสนองที่ดีแต่เจดอนซานโชก็เริ่มหย่อนยานลงไปเรื่อยๆกระทั่งวันที่จะบุกไปเยือนอาร์เซนอลนัดล่าสุดลอรี่วิทเวลบอกว่าเอริกเทนฮากต้องตัดชื่อซานโชทิ้งไปทั้งที่ตอนแรกมีชื่อเป็น11ตัวจริงที่จะลงเล่นด้วยซ้ำทั้งนี้ก็ด้วยเหตุผลว่าเจดอนซานโชมาประชุมเรื่องนัดซ้อมแผนการเล่นที่จะใช้ในวันเจอกับอาร์เซนอลช้ากว่าคนอื่นๆเขาถามว่าซานโชมาช้ามากแค่ไหนคำตอบคือช้าไปมากถึง45นาทีสุดท้ายคือมีการระบุว่าฤดูกาลนี้ที่เปิดมาแค่เดือนเดียวเนี่ยเจดอนซานโชทำผิดระเบียบวินัยในเรื่องของการไม่ตรงต่อเวลาแบบนี้มาแล้วถึง4ครั้งซึ่งที่ผ่านมาเอริกเทนฮากมีกฎชัดเจนว่าจะโทรตามแต่การที่ซานโชกระทำความผิดในรูปแบบเดิมซ้ำบ่อยเกินไปก็ทำให้เป็นที่ละอาใจของทีมสตาฟและเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนต้องบอกว่านี่คือชุดข้อมูลที่เปิดเผยมาจากเดลิติกนะครับซึ่งเบื้องต้นก็ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือเพราะหากย้อนไปสมัยตอนที่ยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ตัดสินว่าจะได้สัญญาจากทีมเรือใบสีฟ้าหรือไม่นั้นทางเป๊ป กูเดโอล่าก็เคยมีการให้ทีมผู้เชี่ยวชาญในการถอดรหัสนิสัยส่วนตัวของผู้เล่นมาวิเคราะห์ก่อนจะมอบสัญญาให้ซึ่งตอนนั้นหนึ่งในคำอธิบายของทีมวิเคราะห์คือการระบุว่าเจดอนซานโชเป็นผู้เล่นที่มีความคิดชอบเข้าสังคมและชอบแฟชั่นการแต่งตัวรวมถึงลักษณะการใช้โซเชียลมีเดียก็มักมีการโพสต์ในเรื่องที่เป็นแนวทางที่อาจจะไม่เหมาะสมกับความเป็นทีมมากนักพร้อมกำกับสุดท้ายคือนิสัยส่วนตัวเหล่านี้อาจกลายเป็นปัญหาในระยะยาวได้ซึ่งเวลาผ่านไปราว4ปีก็จะเห็นว่าสิ่งที่ทีมงานวิเคราะห์พฤติกรรมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เคยทำเป็นชุดข้อมูลเอาไว้ค่อนข้างจะตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมากๆแต่ถ้าอิงข้อมูลจากอีกทิศทางข่าวจากไมค์คีแกนจะค่อนข้างตรงกันข้ามกับที่เรติกรายงานคือไมค์คีแกนเชื่อว่าการลบทวีตที่เป็นปัญหาออกไปแล้วและการที่ตอนนี้ตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาของทีมมีปัญหา จากกรณีพักงานชั่วคราวอันโตนี่จุดนี้คืออาจมีแนวโน้มการพูดคุยเป็นบวกและถูกต้องซึ่งอาจนำไปสู่การกลับขึ้นสู่ทีมอีกครั้งของเจดอน ซานโชได้เช่นกันย้ำว่านี่คือความคิดเห็นของทางไมค์คีแกนนะครับไม่ใช่การรายงานข่าวทั่วไปอย่างที่เราเข้าใจขณะที่อีกส่วนหนึ่งของความเห็นของไมค์คีแกนเขาทิ้งปริศนาไว้ว่าถ้าสุดท้ายปัญหานี้ของซานโชไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดเขาก็จะไม่แปลกใจถ้าในอนาคตชื่อของควิชา ควาลัสเคเลียริมเส้นตัวเก่งของนาโปลีจะถูกเชื่อมโยงมาเป็นหนึ่งในชื่อที่ปีศาจแดงอยากได้เพราะโดยส่วนตัวเขานั้นเชื่อว่าซีซั่นหน้ายังไงควิชาก็น่าจะเดินทางไปจุดที่ต้องการย้ายทีมแล้วส่วนจะเป็นทีมไหนนั้นชี้ชัดไม่ได้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในข่าวอย่างแน่นอนส่วนอีกคนหนึ่งที่ไมค์คีแกนขอทำนายล่วงหน้าก็คืออีแวนเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งฟอร์มแรงของไบรตันซึ่งจะเป็นอีกชื่อที่มีความสำคัญในตลาดนักเตะช่วง 1-2 ตลาดหน้าและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นหนึ่งในตัวละครหลักเพราะมีการติดตามผลงานของผู้เล่นมาตลอดปัญหาเรื่องตำแหน่งปีกขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่ากลายเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสที่หลายฝ่ายมองว่านี่ควรเป็นช่วงเวลาที่เอริกเทนฮากควรมอบโอกาสลงสนามให้กับฟาคุนโด เปเยสตี้ได้แล้วเมื่อวานนี้บทความของซามูเอล ลักเฮิร์ตก็ชี้ช่องนี้เอาไว้เหมือนกันว่ามันควรเป็นเช่นนั้นเพื่อที่อย่างน้อยจะได้เป็นการพิสูจน์ไปเลยว่าเด็กคนนี้มีของในตัวและทีมงานแมวมองของสโมสรไปคว้าเขามาตั้งแต่รุ่นโอเลกุน่าโซชาไม่ได้คิดผิดโดยซามูเอล ลักเฮิร์ตเชื่อว่าเกมกับไบรตันจะเป็นเกมที่ชี้วัดได้ชัดเจนว่าเอริกเทนฮากมีความมั่นใจในผู้เล่นรายนี้มากแค่ไหนเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาแม้เขาจะเฝ้าดูและให้สัมภาษณ์ในทิศทางที่เป็นบวกต่อนักเตะยังไงแต่โอกาสก็มักไม่ค่อยตกมาถึงสักทีนอกจากนั้นคือการอธิบายอุปนิสัยลักษณะส่วนตัวของเปเยสตี้ที่เป็นเด็กซึ่งมีโฟกัสชัดเจนกับฟุตบอลมาโดยตลอดมีความอดทนรอโอกาสและมักเปลี่ยนโอกาสเป็นผลงานที่น่าพึงใจได้เสมอนอกจากนั้นคือสไตล์การเล่นที่ลักเฮิร์ตบอกว่าเปเยสตี้จะเหมาะกับเกมที่จะเจอกับไบรตันเพราะเป็นปีกริมเส้นในสไตล์ตรงกันข้ามกับผู้เล่นของไบรตันอีกทั้งยังเหมาะกับแนวทางการเล่นร่วมกับลานมุดฮอยลุนก่อนที่ลักเฮิร์ตจะจบบทความด้วยคำพูดของโอเลกุน่าโซชาที่ให้ไว้เมื่อปี 2020 ว่าแมวมองของเราติดตามฟาคุนโดมาเป็นเวลานานและเราเชื่อว่าเขาจะเป็นพรสวรรค์ที่แท้จริงในระยะยาวในขณะที่เราเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาสำหรับเขาในการปรับตัวให้เข้ากับเกมอังกฤษแต่เขาสามารถสร้างผลกระทบด้วยฝีเท้าและความสามารถในการเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาฟาคุนโดอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้วในตอนนี้และเขามีคุณสมบัติทางเทคนิคทั้งหมดและความคิดที่ถูกต้องที่จำเป็นในการเป็นผู้เล่นระดับท็อปที่นี่ดังนั้นแล้วที่เหลือจากนี้มันควรถึงเวลาที่ฟาคุนโด เปเยสตี้จะได้พิสูจน์ตัวเองสักทีหลังโอกาสเปิดจากปัญหาของรุ่นพี่ในตำแหน่งเดียวกันสำหรับฟาคุนโด เปเยสตี้เมื่อวานบนหน้าเว็บไซต์สโมสรก็เพิ่งมีการเผยบทสัมภาษณ์ของเขาชิ้นล่าสุดออกมานะครับซึ่งเนื้อหาก็เผยให้เห็นสิ่งที่แฟนบอลหลายคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อนนั่นคือหลังจบช่วงปรีซีซั่นครั้งล่าสุดกับสโมสรมีช่องว่างของช่วงเวลาก่อนจะถึงเปิดฤดูกาลซึ่งฟาคุนโด เปเยสตี้ตัดสินใจกลับไปเก็บตัวเพื่อฝึกซ้อมเพิ่มเติมที่ประเทศเม็กซิโกซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า Personal Training Camp ซึ่งตัวเขาเองตั้งใจให้เกิดขึ้นเพราะจะได้เตรียมความพร้อมของตัวเองให้สามารถทำงานภายใต้โค้ชของเอริกเทนฮากได้อย่างที่ตัวกุนซือชาวดัตช์คาดหวังและหนึ่งในการซ้อมที่เน้นมากๆก็คือการเล่นเวลาที่มีและไม่มีลูกบอลในการครอบครองโดยฟาคุนโด เปเยสตี้กล่าวว่าทุกวันนี้ฟุตบอลมันยากคุณไม่สามารถจะหยุดพักโดยไม่พัฒนาตัวเองไปด้วยได้เลยฉะนั้นถึงแม้เป็นช่วงพักแต่เราก็ยังต้องฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอนั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงกำลังผลักดันตัวเองไปข้างหน้า เพราะฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงมันยากและถ้าเราคิดจะชนะทุกสิ่งที่ตั้งใจเราก็ต้องฝึกซ้อมเราทุกคนชอบลงสนามเราชอบเล่นเกมแข่งขันมีเกมมากมายรอให้เราได้ลงเล่นและถ้าคุณไม่ฝึกซ้อมมันก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยเมื่อพูดถึงการฝึกซ้อมในประเทศเม็กซิโกคำแรกที่ฟาคุนโด เปเยสซี่กล่าวออกมาก็คือร้อนครับอากาศมันร้อนมากๆวันแรกผมเริ่มต้นซ้อมช้าไปหน่อยผมพยายามฝึกซ้อมตามปกติไม่มากไม่น้อยเกินไปแต่การซ้อมช่วงบ่าย3เป็นไปไม่ได้เลยเพราะอากาศมันร้อนสุดๆดังนั้นผมเลยเลือกเวลาใหม่เป็นช่วง3ทุ่มแทนต่อด้วยคำถามเกี่ยวกับเพื่อนตำแหน่งปีกสมัยนี้ในมุมคิดของตัวเขาว่าต้องเป็นแบบไหนทุกวันนี้มันสำคัญนะครับปีกริมเส้นไม่เพียงแค่ต้องรับผิดชอบเกมรุกอย่างเดียวแต่พวกเขาต้องเล่นเกมรับเป็นด้วยถ้าเป็นสมัยก่อนคุณคงคิดแค่ว่าฉันเป็นปีกหน้าที่ฉันมีแค่เล่นเกมรุกแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่คุณต้องมีคุณภาพในเกมรับที่ดีพอๆกับคุณภาพในเกมรุกนั่นคือสาเหตุหลักด้วยที่ทำให้ผมต้องฝึกซ้อมเพิ่มเติมที่ประเทศเม็กซิโกเพราะผู้เล่นยุคใหม่ต้องเล่นเกมรับเป็นนั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องของยุคสมัยปัจจุบันถ้าคุณต้องการชนะคุณก็ต้องทำได้ทุกอย่างเรียกได้ว่ายิ่งอ่านชุดความคิดของดาวรุ่งอุรุกวัยเช่นนี้แล้วแฟนผีน่าจะยิ่งอยากให้เอริกเทนฮากมอบโอกาสให้กับเขามากขึ้นไปอีกนะครับทีนี้ย้อนกลับไปที่เจดอนซานโชยังมีอีกประเด็นตกค้างจากรายงานของเดลเลติกที่เผยว่าสาเหตุอีกส่วนหนึ่งของการที่ทุกอย่างดำเนินมาจนถึงวันนี้และอาจมีส่วนทำให้ซานโชมีปัญหานั่นเพราะย้อนไปตอนย้ายทีมมาใหม่ๆเขาเริ่มต้นชุดความคิดมาจากการที่ได้รับสัญญาใจจากสโมสรว่าเขาจะได้รับมอบหมายเลข7ให้สวมใส่ในอนาคตและนี่ถือเป็นข้อเสนอในแบบโน้มน้าวให้เขาอยากย้ายมาปีศาจแดงด้วยแต่ทว่าสุดท้ายตลอดเวลาที่ผ่านมาเบอร์7ก็ไม่เคยเฉียดไกลมาที่เขาเลยเพราะหลังจากถูกนำไปให้กับคริสเตียโน่ โรนัลโดแล้วจากนั้นมันก็ว่างเว้นจนมาลงเอยกับเมสันเมาท์ในปัจจุบันไปต่อกันที่อีกประเด็นน่าสนใจคือสภาพร่างกายของลานมุดฮอยลุนซึ่งในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์จะสังเกตนะครับว่าทีมชาติเดนมาร์กตัดสินใจใช้งานเขาในแบบที่เป็นตัวสำรองถูกส่งลงมาทั้ง2นัดซึ่งแง่หนึ่งตามที่สื่อรายงานออกมานั้นระบุว่านี่คือข้อตกลงที่ทีมชาติมีต่อสโมสรเพราะเข้าใจตรงกันว่าสภาพร่างกายของลานมุดฮอยลุนนั้นเพิ่งหายมาจากอาการบาดเจ็บจึงพยายามช่วยกันประคับประคองส่งลงเล่นแบบถนอมร่างกายเพื่อนเอาไว้บางส่วนซึ่งประเด็นนี้ก็ถูกต่อยอดโดยไทโรนมาเชลที่เขียนไว้บนหน้าเว็บไซต์แมนเชสเตอร์นิวว่าบางทีเอริกเทนฮากอาจต้องตัดสินใจครั้งสำคัญกับ2เกมที่รออยู่ข้างหน้าว่าเขาจะใช้ลานมุดฮอยลุนแบบเต็มที่ในเกมไหนดีระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปกับไบรตันหรือนัดแรกเกมรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะต้องไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกซึ่งต้องบอกว่าเป็น2เกมที่หนักไม่แพ้กันเลยนะครับและความสำคัญของเกมก็สูงมากๆด้วยอย่างเกมกับไบรตันก็ยากทั้งในแง่ของความยอดเยี่ยมของคู่แข่งและผลลัพธ์ของเกมที่ไม่ควรแพ้เพราะว่าถ้าแพ้อีกก็จะยิ่งเท่ากับเป็นความกดดันที่เอริกเทนฮากจะต้องเจอหนักเข้าไปอีกเนื่องจากเกมก่อนก็เพิ่งแพ้อาร์เซนอลมาแล้วขณะที่เกมกับบาเยิร์นมิวนิกก็ถือว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกับการต้องเริ่มต้นเส้นทางสายแชมเปี้ยนส์ลีกให้ดีที่สุดเข้าไว้เพื่อจะได้ไม่ต้องไปลำบากในทีหลังก็เรียกได้ว่าสำคัญพอๆกันมีเดิมพันที่เกี่ยวกับการดึงโมเมนตัมของทีมให้กลับมาทั้ง2เกมหรือไม่เช่นนั้นก็จะยิ่งว้าวุ่นออกทะเลกันไปใหญ่นั่นคือสาเหตุของคำถามครับว่าเอริกเทนฮากควรต้องชั่งน้ำหนักว่าเกมไหนเหมาะสมจะใช้งานลานมุดฮอยลุนแบบเต็มที่มากกว่ากันแน่ปิดท้ายที่การกลับไปรับใช้ทีมชาติเคเมรูนของอังเดโอนาน่าและเขาสามารถช่วยให้ทีมชาติเอาชนะคู่แข่งในฟีฟ่าเดย์รอบล่าสุดส่งให้ทีมชาติเคเมรูนจะได้ไปลงเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลรายการแอฟริกันเนชั่นคัพจุดนี้ทำให้ส่งผลกระทบต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีเพราะเท่ากับว่าอังเดโอนาน่าจะพลาดรับใช้สโมสรแน่นอนในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมถึง 11 กุมภาพันธ์ 2024 ซึ่งเป็นช่วงที่รายการแอฟริกันเนชั่นคัพดำเนินการแข่งขัน เรียกว่าเสียหายและกระทบกับทีมอย่างมหาศาลทว่าต่างๆเหล่านั้นก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับผลงานทีมชาติเคเมรูนในแอฟริกันเนชั่นคัพด้วยนะครับว่าทำได้ดีและไปได้ไกลถึงรอบไหน แต่อย่างเลวร้ายสุดหรือมากที่สุดที่ปีศาจแดงจะไม่มีอังเดลนาน่าเฝ้าเสาตีซะว่า9เกมเป็นอย่างมากนั่นแหละครับ